ช่วยด้วย ตัวรถข้ามอุ้ยไอ้สัตว์ เกมหมดใหม่มาแล้วเลยบทโต ใหม่โคตร ตายแล้วมึง
ซักไม่ให้น่วงเลย
เออโดนต่อยปัดแรก อะไรเล่า
มันไม่คิดเลย
รู้ว่าตัวเลยไอ้สัตว์ แต่รู้ว่าตัวเลยไอ้สัตว์
เอากระสุนหมด
โอ้โหโดนเต็มๆเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมสว่างสวัย โอ๊ย ไม่สว่างสวัย
เละ ดูเลยเต็มๆตัวพี่กีออกไปตอนข้ามจุดตายห่าตายแล้วกูกระเด็นเลย มึงเขาแพ้กับกูเหรอ
นี่ปืนฟองน้ำ
นะ
กินเลย
มา
กูไม่ต้องละไอ้เหี้ย sniper sniper
ไม่ใช่รู้ละ ก้าวไวเอาแต้มใช่ไหม
ต้านไม่ไหวแล้วตามไม่เละเหมือนเดิม
ก้าวแม่เละโคตรไอ้แบบมึงแพ้กับใครมาวะใช่ไหม มึงแพ้ใครมาวะ
โหแม่งเลย ตัวใหญ่นี่ว่ะ
โอ้
ผมชอบคนนี้มากเลย
ครับ
เด่นมากฟองน้ำ
ไอ้สัส
ไปตายเถอะเก่งกว่าผมอีก เก่งก็ช่วยกันซัดไปหน่อย โดดสูงก็ได้โดดสูงก็ได้
เฮ้ยตกใจแล้ว ช้ำ
เฮ้ยเราระเบิดนี่ มันมาทำไม ไม่ทันละ
มีพีเตอร์เบอร์เลยต่อข้ามป้อมตัวตายแล้วมันต้องเอาป้อมมาอย่างงี้
โอ้ย เฟลไป
เย้
โอ้เฟล
มึงเรื่องแบบเหมือนมันจะสนุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่สลดไม่สลด
ไอ้ที่มึงจะวิ่งแบบสนุกบ้าเลยสัตว์ไอ้เหี้ยโหดละไอ้สัตว์หลอนเลย จะหยอกเลยโดนสัตว์ หยอกไอ้แม่งวิ่งเหมือนแบบมึงสนุกใจบ้างหรือเปล่า ถ้าอีเฮดเปอร์มา แต้มเลย แต้ม เจเปอร์ไม่ได้เหรอใช่ไหม ไอ้เหี้ยดูครับไอ้ไซปิด อ้าวพี่ไม่ใช่ไอ้สัตว์ รอให้กูตกใจ คือแบบ แค่ถามว่าเป็นคนจะทำแบบนี้เหรอวิ่งไม่ใช่เลย
อืม เรามาชุมนุมกันเถอะ เซนที่ เซนที่ตัวน้อย นี่จะ
กูเปลี่ยนบทใหม่แล้วเว้ย
disposable แล้วมีอะไรมั่ง
เป็นไงว่าบทเราอะ
เรามีอะไรมั่ง โอเซ็ง ความเร็วเลย ไม่อยากเล่น
ทำไม
ด่านคุ้นเว้ย
คุณอะไร
ของตัวเดินที่แล้ว
ทำไมอ๋อ ไอ้สัตว์
ไม่เอาแล้วนั่นไม่เอาแล้วตายฟรีไม่เอา นี่ยังพอสู้ไหวอยู่ นี่เขาเรียกว่าพอสู้ไหว ดูโอ้ย โดนหมู
ตัวซ้อนแค่เราหลักตัวเองสัตว์ที่เราแข่งหมด ดีซอสเลยไม่ต้องแค่เธอกูจะทำแค่ชั่วคราวเฉยๆใช่ไหม
ไป
กูทำแค่ชั่วคราวแล้วดีทำซะ เวลาไม่ได้ รู้ด้วยคนทำนะทำกันพวก ไอ้สัตว์
วิ่งแล้ววิ่ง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 
เฮ้ยได้ข่าวว่าที่ดีมีดาวท่านจันทร์ด้วยใช่ไหม ไอ้สัตว์ ตีไอ้สัตว์
ใครเนี่ย
มา
มีดิ แก
อะไร
ต่อตัวเลย สัตว์ไม่
อะไร
โอ้ย
จะลงต่อย
โอ้
ตัวโลต่อยเลยสั้ตว์ไปนู่นเลย
โอ ย เละเลย
ไปนู่นเลยสัตว์
มันกำลังมาอีกแล้วเราลังมาแล้ว
ไปเฝ้าเลยป่ะสัตว์ไปเฝ้าเลยป่ะ
มันกำลังมาแล้วมันกำลังมาแล้ว ซัดมันซัดมันเลย
แม่งมึงมาถ้าพร้อมเลยสัตว์
ซัดมัน ตก
อ้าวแล้วระเบิดเลย
ตกไปสิ
เฮ้ยมันมีอะไรด้วยนะเว้ย
ปล่อยมันดิ
เอาใหม่มาละ ถล่มมันใหม่กันเลยสัตว์
เฮ้ยปืนปืน โอ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ใครแม่งใครทำวะสัตว์แม่ตัวโลลูกหล่นแม่ตัวมาเนี่ย
ขวานสัตว์
ตัวเอสตูมไปหันไหลอะโลก่อนแล้วไอ้สัตว์ใครทำวะเนี่ย ใครเดินไปตัวโลกินดอกคนแรกไอ้สัตว์แม่โลทั้งคู่เลยใครวะที่แต่ให้รู้นะอย่าให้รู้เลยไอ้สัตว์แต่ตัวรู้แม่ตัวจะคืบไปนั้นอะ
นี่อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
ยินมันดักไว้อะ
เฮียไรซูเปอร์เรียบร้อย โคตรเท่ เออไอ้กีมีระเบิดด้วยสัตว์
โอ้
รวยต้าตายเหรอแซมฮะ
หน่วยกล้าฝ่ายโอ้ยโดนซับหลังตาย โอ้ย
ก็ตายห่า
โอ้ยโอ้ย
โอเคสบายแล้ว
โอ้ย ต้องฟองน้ำ
อ้าว
คือสัก โอ้ย
ดูตบให้
เดโมเดโมแมนเดโมแมน
เอา มาแล้วทำ ถ้าเป็นตัวใหญ่ต้องใช้เวลาช็อตนาน
หลังเราเต็ม
เวลาเรา
เราจะไม่ยอม ขำคนเดียว เราจะไม่ยอมขำคนเดียวอีกแล้ว แกมันไอ้ลูกหมา
มันช็อตไปแค่หน่อยนึงเนี่ย
สุดครับ เบิร์นซะเบิร์นเบิร์นโอ้ย รับกระสุน
ไอ้เหี้ยใครโดนวะมึงจะปลอมตัวแบบอะไรนั้นซะหน่อยเหี้ยแม่มาถึงโนเอาเลย รอ เฮ้ยรอชาติไปซ่อมใช่สัตว์ หลุยร่างตายมาแล้ว
เอาโซเจอร์ โอ้โห
ทำไม
ข้างล่างบานแล้ว
พอไปสบาย เออ นี่มันนับเผลอดูเหรอไอ้คนที่ยิงตำรวจอะ
ไม่รู้ มันเหรียญแต้มนี่เหรอ มันปิงนิดนึง The sucker
เฮ้ยมันจะมาแล้วปล่อยเวลามัน
The sucker fire ทวงอยู่ทวงอยู่ทวงอยู่โอ๊ย แน่แน่
เออ
ฝันร้ายมาเยอะ โอ้เบล
เฮ้ยไอ้นี่แซมเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้คือครับ
ตายหมดตายหน้าเรา เปลี่ยนเถอะ
ทำไมเดี๋ยว มึงเปลี่ยนทำไมมึงก็มึงต้องเดิมวาดสัตว์มึงจะหัวโลดเอาอันนี้ใช้เนื้อมากมากเลยสัตว์
ตัวละครซ้ำแล้ว นี่ ต้องเฮฟวี่
เฮวีมันต่อยเตะไหมเหรอ ปัดเตียแม่งเบี้ยหมดเลยสัตว์ใครไปใช้วิต้าไพ่วะ ดูผมบอกว่าผมพอดีนะมันมีตลกภาพ
เออ
ตอบเปิดแล้วมี
ไปโม้กันตรงนั้นอะ
สุปดีแล้วมีตลกภาพอะไร
กอดปืนกอดปืนได้พลัง
มีวีแล้วมี
You get
แดกเต้าแล้วมีพลัง แดกเต้าแล้วมีพลังครับ
เป็นความอับโชคมาก มันก็ยังมีซ้ำนะ ที
เตะตะแคงแล้วมีพลังครับ อีโดนฆ่าโอ้โซมาดิไปเลย เขาบอกว่ามันใกล้จะหมดเวลาแบบ20 กว่าๆหมดเลยนะ
อืมโอเค
แต่เต้าไอ้บ้านไม่เลยดู
พร้อม
อ๋อ
โดนไหมเนี่ย
ไม่โดนสักรัด ไอ้เหี้ยมึงยิงยังไงวะน่ะ
โดนแต่มันไม่ตายไง ตายไปแล้วตาย